โอ้เจ้านั่งเจ้าก็เบิ่งหน้าเบิ่งหลังแน่เจ้าก็เบิ่งตากล้องข่อยแน่
อ่าน โอ้มัน
ก็แม่นโพดแม่นเหลือเจ้านั่งก็ดีเจ้าใส่ส่งขาสั้นอยู่บ่แหละนะ
มันนี่บ่มีส่งข้าวสารแล้วจ้ามีแต่ลิง
เจ้าเฮ็ดหยังแล้วข่อยถามเจ้าแน่ตอนนี้
โอ้ซักรองเท้าค่ะนี่เด้ ซักรองเท้าค่ะ มันสกปรกหลายก็เลยซัก
ขีนหูขีนตาว่าซั่นเถาะ
ขินหูขินตามันดำจ้าก็ใส่ไปทำงานแน่ใด กระโพดกระโพดลูกก็เด้
ลูกเราบ่ได้ใส่แล้วเด้อ แต่เราขีนหูขีนตาลูกเราสกปรก พุ่นน่ะ แม่นผู้ใดเป็นลูกเราก็คิดเอาหั่นล่ะบ่เอ่ยชื่อล่ะ
อยู่เพื่อนว่างๆ
อ้าวถู เออถู
อยู่เพื่อนว่างๆมันดำกระดออายหมู่แต่ว่าไปทำงานก็ดี
โอ้ยแม่พรเลยเจ้าก็ดีเนาะ
แต่ว่าโสกปรกแท้
ถ้าลูกเต้าเจ้ามาเห็นเขาสิว่าแนวใดนี่นะ เขาดีใจบ่
อืมเขาก็ดีใจอยู่หั่นแหละพ่อแม่มา
โอ้พ่อแม่มาดีใจ
อืม
บ่แม่นดีใจซักรองเท้าให้
บ่ พ่อแม่มาแล้วดีใจพ่อแม่เห็นกรุงเทพ
เออ พ่อกับแม่นี่กับเขาไปเห็นกรุงเทพก่อนกัน
แม่พาเขามาตั้งแต่อยู่ปหนึ่งปสองพุ่นเด้อจ้ะ แม่ก็เลย ลูกเรียนจบแล้วก็หนีไปอยู่เบื้องนอกวันนี้นะอีสันนะคะ แล้วปล่อยให้เขาอยู่วันนี้กรุงเทพนะอันนี้ เฮาทำความสะอาดอันนั้นแล้วแล้วเฮาก็ล้างแข้งขาเจ้าของนี่ละ มันก็สะอาดขึ้นในโตนี่ละ มือเฮาก็ขาวบ่เปื้อนฝุ่นเปื้อนโคลนเนาะ แล้วบัดนี้
เจ้าสิไปไสบัดนี้
ข้อยก็เข้าเมื่อในบ้าน
หึ
โอ้กะเพรากะเพรา
เวียงกินอันนี้ ยกกระเบื้องแรกกะเพราน่ะหมู่เขาอยากเห็น
นี่เด้อผัดกะเพราเด้อจ้ะ
อืม
นี่ผัดกะเพรา อันนี้ ยำผ้าขี้ริ้วอันนี้จ้ะ ยำผ้าขี้ริ้ว เอาลองมึงดู
บ่เอานะผักขี้ริ้วโอ้ยหูจักอยู่ว่าแขวบ่มีเอาไข่ดาวมา อาหารโปรดนะ อาหารโปรดพ่อเวียงคือไข่ดาว สิกินไข่ดาวเนี่ย
ผัดกะเพราเด้อ
กะเพราหยังไงเนี่ย
แซ่บยำผักขี้ริ้วไปแล้ว
นั่นแล้วแต่ผู้มีแขว ข่อยคนแขวว่องนี่ติ
กับแจ่วปลาร้าข่อยพี่ละ นี่เทิงข้าวเหนียวข้าวเจ้าเด้อจ้าข้าวเหนียวก็มีเด้อจ้า
อาบน้ำอาบท่าเลยเจ้า เขามาอาบน้ำอาบท่าคือยังนุ่งเสื้อตัวเดียวอยู่
โอ้ยังบ่อาบจ้ากินข้าวก่อนจังสิขึ้นมาอาบนะนอนโลด ชีวิตที่มันเป็นแน่นั่นล่ะ แซ่บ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 ยำผักขี้ริ้ว
เขามาปีแรกเขามาปีสองสอง ก็ไปเฮ็ดงานก็ได้วันละห้าสิบห้าบาท บ่พออยู่พอกินกลับออกเมื่อ เขามาใหม่ มาทำงานอยู่บริษัท เป็นหัวหน้างานเด้อครับเด้อได้แปดสิบบาท เฮ็ดไปเฮ็ดมาย้ายงานใหม่ เขามาเฮ็ดงานบริษัท เขามาเฮ็ดงานบริษัท ได้กินเงินเดือน เดือนละหกพันบาท ก็เฮ็ดมาอยู่นั่นแหละครับ พอมาถึงปี มีแท็กซี่มิเตอร์ออกมาปีแล้วก็ไปซื้อแท็กซี่มิเตอร์มาขับ ขับแล้วก็จอดอยู่แถวนี้แหละถนนอ่อนนุชลาดกับนี่หน้าตลาดลาดกระบังเนี่ย บ่มีหอคนเด้อถนนลาดกระบังเลยโอ้ยคนหาสิย่างก็บ่มีกลางคืน รถเมล์ก็บ่มีเลยครับค่ำมืดมาจักหน่อยก็รถเมล์เขาก็เลิกแล่น คนจะไปไสมาไสก็เอิ้นแท็กซี่มิเตอร์ครับ อยู่แถวลาดกระบัง ตอนนั้นแถวหนองงูเห่าแถวสนามบินสุวรรณภูมิเนี่ย ยังเป็นบ่อปูบ่อปลาเป็นป่าปืออยู่ หมู่ขับแท็กซี่นำกันผู้หนึ่งใส่รอบใส่มองใส่รอบใส่ บังลั่นเอียนหาปูหาปลาขายเสริมรายได้กับแท็กซี่มิเตอร์ บ่ได้ไปหามันวะมันอยู่ในนี่ทางออกวัดในบ่งวัดคู่เนี่ย สงสัยเขาจะไปตามหาตอนนี้มันอยู่อยู่บ่มันสิบูดบ่อยู่ภาษาบ่เนาะ มากินข้าวนำกันเด้อหมู่เด้อนี่แหละมากรุงเทพเป็นแบบนี้แหละ ชีวิตการเป็นอยู่ ลูกเต้ามันก็พากินไผกินมันล่ะขึ้นห้องไผห้องมันนอนเบิดล่ะ ชีวิตอยู่กรุงเทพเนี่ยปากกัดตีนถีบเด้อพี่น้องเด้อ ลูกหลานบางคนเขามากกับประสบผลสำเร็จ บางคนก็ล้มเหลว พ่อเวียงแม่พรนี่ใครอยู่ลูกเต้า ประสบผลสำเร็จเบิด คู่คน แต่ก่อนเนาะพ่อเวียงกับหมู่หลายอยู่ ในลาดกระบังหลาย มาตอนนี้ก็บ่ได้ไปถามหาไปแบบ ต่างคนต่างเฮ็ดเวียกเฮ็ดงาน ไปนั่งคุยกันบ่ได้ เจ้าก็มีงานข้อยก็มีงาน
โอ้ยกินหยังก็ได้เนาะพ่อใหญ่ เอาอีบ่ข้าวนะ
อืม อิ่มเลยเด้อข้าวข่อยเด้อ สวัสดีพี่น้อง สวัสดีครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตามมาในเด้อ เป็นกำลังใจให้ผู้เฒ่าในเรื่องเล่น YouTube ก็ดี เล่น YouTube ก็พยายามในเด้อ หาคลิปหาหยังลงเนี่ย หาคลิปลง อย่าให้มันขาดแต่ละมื้อ สิขึ้นไล่กับแม่นอยู่ขึ้นไล่เฮาก็ได้คะนงคะแนนได้ผ่านอยู่ดอก แต่พอผ่านไปแล้วคือพอเวียงเลยแหล้วนะ แต่ละมื้อจักสิเอาแนวใด คันบ่มีแท้ๆก็เอาในพระเข่านี่แหล้ว เออ คันหาบ่ได้แต่ละมื้อก็หาในพระเข่านี่แหล้ว เอาละสวัสดีครับ เอานี่แหละฝากไว้เด้อ เรื่องผู้เล่น YouTube น่ะ หาคลิปลงให้ได้แต่ละมื้อ
มาเด้อแม่พรกินข้าวแซ่บหลายแซ่บหลาย